ดังๆต้อนรับนักแสดงจากภาพยนตร์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังกว่านี้ได้ไหม ด้านล่างอากาศเป็นยังไงไม่รู้ แต่ว่าด้านบนหูเริ่มตึงเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะสวัสดีทั้งสี่ท่านอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่กิจกรรม เดี๋ยวให้ทั้งสี่ท่านนะคะ แนะนำตัวเองนิดหนึ่งแล้วกันว่า ชื่ออะไรนะ
นะครับพลธริศครับ รับบทเป็นผู้กำกับครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับของเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับ มีนพีรวิทย์ครับ รับบทโทมินจุนครับ
โอเค โอเค คนต่อไปอย่าน้อยหน้านะ อย่าน้อยหน้านะ ถัดไปค่ะ
โอ้ โอ้โอเค โอเค โอเค โอเคห้าสี่สามสองโอเคเอเวอร์สวัสดีผมชาวาเลนนอตครับ
คือคือความสงสัยส่วนตัวเลย น้องต้าพูดว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
บอกว่าอ่าสวัสดีครับผมชาราเล่นเป็นนอตครับ
อ๋อ โอเค ชัดแล้ว และสุดท้ายค่ะ
สวัสดีครับ ผม planrathavit ครับ
ขออีกทีโอเคอ่าแล้ววันนี้ขับรถมารถอาจจะติดนิดนึงค่ะที่จอดยากนิดนึงเพราะคนที่นี่เยอะมาก แต่ว่ายังมารวมกันที่นี่นะคะ เราถือว่านักแสดงก็น่าจะชื่นใจไม่แพ้กัน แต่ว่าอยากจะรู้เหลือเกินว่ามาถึงที่นี่แล้ว ได้เห็นหน้านักแสดงทั้งสามท่านรวมถึงผู้กำกับวันนี้ด้วย ชื่นใจไม่พอหล่อไหมจ๊ะ แล้วจะไปดูอีกรอบไหมจ๊ะสองรอบได้ไหม โอเค ทุกคนเป็นพยานนะคะ สัญญาเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องบ้างดีกว่านะคะภาพยนตร์เรื่องนี้พี่ไม้ที่นี่ก็บอก
ครับ
spoil เยอะแต่ว่าบอกอะไรได้บ้างสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ได้เข้าไปชมภาพยนตร์พี่นาคของเราว่าเอ๊ะทำไมเราต้องไปดูภาพยนตร์ของคนไทยเรื่องนี้
ครับก็ ผมมั่นใจว่ามันสนุกถ้าคุณได้ดูแล้วคุณจะมีความสุขแบบนี้ครับ มีความสุขไหมครับ ขอบคุณครับ
อ่าขอเสียงปรบมือให้พี่ไม้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น่ารักมากนะคะอย่างที่พี่ ไหมบอกเนาะเพราะว่าหนังเราดีจริงๆ แล้วก็มุ่งสู่ ร้อยห้าสิบ ล้านแล้วด้วยที่สำคัญนะคะถ้าอยากให้ถึง สองร้อย ล้าน หรือว่าอยากให้มี part ต่อไปก็นะคะรบกวนสนับสนุนกันต่อไปนะคะถัดมาด้านนี้มีอะไรอยากจะบอกทั้งคนที่ดูแล้วและคนที่ยังไม่ได้ดูพี่นาคสี่ของเราบ้าง
ครับก็ชาวใช้คำว่าอะไรดีชาว fashion Island ชาวรามอินทราทุกคนนะฮะก็ขอบคุณมากที่สนับสนุนภาพยนตร์ของพวกเรา
ชาวแฟชั่น
แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายรอบอีกหลายโรงเลยนะครับ ไปเลือกดูกันได้เต็มที่เลยฝากทุกคนสนับสนุนแล้วใครดูแล้วฝากบอกต่อแชร์ต่อกันด้วยนะครับ เอาละได้ไหมนะ
ได้ไหมจ๊ะ
ได้ใช่ไหม ได้นะ
โอเคครับก็ฝากทุกคนนะครับ ถ้าใครดูแล้วก็สามารถดูซ้ำกันได้นะครับ แต่ถ้า